อาณาจักรชมพู่ อารยา เผยเหตุยอมเปิดหน้าลูก ยอมไม่ได้เรื่องเดียวที่ขอให้ลบ อาณาจักร 300 ล้าน ชมพู่ อารยา เผยเหตุยอมเปิดหน้าทายาทหมื่นล้านทั้ง 3 คน เป็นคุณแม่ลูกสามที่เรียกว่าสมบูรณ์แบบสุดๆเลยก็ว่าได้สำหรับชมพู่ อารยา ที่ล่าสุดได้ออกมาเปิดใจกับสื่อมวลชนด้วยการรีวิวชีวิตในช่วงที่ผ่านมา ที่เรียกได้ว่าแทบจะไม่ได้รับงานใดๆเลย เนื่องจากขอทุ่มเวลาทั้งหมดให้กับลูกอย่างเต็มที่ ล่าสุด 3 กันยายน 2565 ชมพู่ อารยา ออกงานครั้งแรกหลังจากให้กำเนิดบุตรสาวคนสุดท้อง โดยได้ตอบประเด็นเรื่องการปิดหรือเปิดหน้าลูก ที่กำลังกลายเป็นประเด็นอยู่ในสังคมขณะนี้แม่ชมตอบว่าแล้วแต่บ้านเลย บ้านใครบ้านมัน สะดวกแบบไหนก็ตามนั้น อยู่ที่ความสะดวกของแต่ละครอบครัวดีกว่า โดยก่อนหน้าน้องสายฟ้าน้องพายุ ก็เคยคุยกับพี่น็อตสามีว่าจะเอาอย่างไรดี เพราะก็มีคนพูดถึงประเด็นนี้เหมือนกัน หลังจากหารือกันแล้วก็สรุปว่า ถึงแม้เราจะตกลงกับพ่อและพี่เลี้ยงแล้ว แต่ก็คงห้ามคุณยายคุณย่าไม่ได้ แล้วไหนจะญาติพี่น้องและเพื่อนๆ เราไม่น่าจะห้ามได้ ไม่น่าจะเอาอยู่ เลยตัดสินใจให้ทุกคนเห็นโดยผ่านการคัดของเราดีกว่าไปเจอคนแอบถ่าย เพราะอย่างน้อยภาพก็เป็นของเรา อยู่ที่เราจะจัดการอย่างไร หากเป็นพื้นที่ในโรงเรียน เด็กทุกคนมีความส่วนตัว บางจังหวะมีคนถ่ายลูกไม่น่ารัก เราจะไปขอให้เขาลบเลย เพราะไม่อยากให้มีภาพน้องออกไปแบบนั้น ซึ่งเราจะดูเป็นกรณีไป ถามว่าสายฟ้าพายุช่วยเลี้ยงน้องยังไงบ้าง พี่สายก็ช่วย พี่พาก็ช่วยค่ะ เขาจะแสดงออกแตกต่างกัน พี่พาถ้ามีคนเยอะๆมารุมน้อง เขาก็จะแสดงความเป็นเจ้าของ เขาจะดูว่าน้องเขามีความสุขไหม จะดูแลนิดนึง แต่พี่สายเขาจะไม่ได้ออกขนาดนั้น บางทีเขาจะมาบอกแม่ อย่างเพื่อนเขามาที่บ้านมาเล่นกัน น้องดินลูกน้องเอก เขาก็อยากมีน้อง ก็มาเล่นกับเกล มาอุ้ม พี่สายเขาจะไม่พูดอะแต่คือเห็นแล้วรู้เลยว่ามีภายในใจเป็นหมื่นล้านคำ เขาก็จะเดินมาหา แม่แม่เอาน้องเกลมาเก็บได้ไหม แต่เขาไม่แสดงออก ถามว่าตอนนี้น้องเกลเหมือนใครที่สุด ก็ยังไม่ได้เหมือนใครขนาดนั้น อาจจะเหมือนแม่ แต่ผมน่าจะมาทรงพี่สายฟ้า ถามว่าคุณพ่อห่วงลูกสาวไหม ก็ไม่ได้แสดงออกมาก คือจริงๆ ชมว่าพ่อเขาค่อนข้างสบายใจ เพราะเราเป็นคนรับมือไง เวลาลูกดื้อก็จะเป็นเราที่เป็นคนแปลงร่าง ทุกอย่างคือเราหมด พอเขามาก็จะแบบไม่เป็นไรนะลูกอะไรแบบนี้ นึกออกไหม ก็จะเป็นคนดี ชมว่ามันก็เป็นอีกแบบนึง เด็กผู้ชายก็จะอีกแบบ พอมีเด็กผู้หญิงเข้ามาทุกคนก็จะน่ารัก ทำตัวเล็กอะไรแบบนี้ มันก็เป็นอีกอารมณ์